ดีจ้ะเพื่อนๆอีกเวลาขณะนี้เวลามันใกล้มืดแล้วนะ แต่ว่ายายพินเลือกเวลานี้คือเวลาที่เหมาะสมจ้ะ เพราะวันนี้ฝนตกเนาะตอนเย็น ไอ้เนี่ย ปุ๋ย ปุ๋ยหนึ่งกำมือ ปุ๋ยอะไรอันนี้คือแม่ปุ๋ยจ้ะ สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์จ้ะคือแม่ปุ๋ยจ้ะ ยายพินใส่ไปในนี้ปุ๋ยสูตรศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จ้ะ ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์แล้วก็นี่จ้ะ ปุ๋ยสูตรสิบหกสิบหกจ้ะ สิบหกสิบหกจะเป็นเม็ดสีฟ้าจ้ะใส่ไปในนี้เลย ใส่ไป อย่างนั้นหนึ่งกำมือนะจ๊ะ หนึ่งกำมือก็เยอะสุดแล้วจ้ะ ถามว่าใส่ไปทำไมแล้วก็อันนี้อีกเนี่ย เดี๋ยวยายพินต้องผสมน้ำอีกนะไม่ได้ใส่แค่นี้นะจ๊ะ ต้องเอาน้ำผสมอีกจ้ะมันเข้มข้นไป แต่ก็ใส่อันนี้เนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณหนึ่งแก้วจ้ะเดี๋ยวค่อยใส่เนาะ แต่เดี๋ยวยายพินจะผสมให้มันเจือจางก่อนแล้วถึงจะลดน้ำจ้ะผสมน้ำอีกหนึ่งเท่าตัวจ้ะ เราไม่ยายพินเอามาทำอะไร ก็นี่ไงบอนนะมันสมบูรณ์แล้วหัวมันสมบูรณ์อะไรมันสมบูรณ์ใบมันสมบูรณ์หมดแล้วเนาะยายพินอยากได้ดอกบอนจ้ะ ช่วงนี้อากาศมันได้จ้ะ ทุกทีเดือนพฤษภามันจะร้อนจัดมันไม่มีฝนใช่ไหมล่ะ เวลายายพินทำนา เวลายายพินทำนาถ้าเกิดข้าวออกเดือนพฤษภาแล้วก็มันจะแท้งจ้ะเกสรมันแห้งจ้ะเกสรมันจะไม่มีแต่ปีนี้ฝนมันมาไวเนาะ ยายพินก็มาคิดใหม่ทำใหม่จ้ะ พินก็เลยเอา ปุ๋ยสูตรสิบสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะมันเป็นสูตรเร่งดอกจ้ะ จะทำให้ดอกมีดอกมีแป้งทำให้เกสรผสมแล้วมีแป้ง ได้ผลนะจ๊ะ แต่สูตรสิบหกสิบหกนี่มันคือสูตรเสมอจ้ะ แต่ถ้าเกิดจะเร่งให้มันมีหัวมีดอกมีเม็ดอะต้องใช้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์จ้ะ โอ้โห ดูเนี่ย ทีนี้ยายพินถามว่ายายพินเอามาทำอะไรเอามาเพื่อเนี่ยผสมบอนดอกบอนยายพินเนี่ย ผสมให้บอนมีดอกดูเนี่ยหอยมันออกหากินในกลางคืนแล้วเนี่ยดูเนี่ย ตัวยาวเฟื้อยๆเลยดูหนวดเห็นไหม เพื่อนดูนะ ดูเนี่ยอีพวกแก อ่ะตอนนี้เนี่ยบอนยายพินมันสมบูรณ์แหละมันงามเต็มที่แล้วจ้ะ ทำไมมันมืดล่ะมันมืดตึ๊บๆนะไม่เป็นไรเนาะดูกันส่องกันมืดๆก็ได้จ้ะ ทีนี้ยายพินก็เลยเอามาอันนี้ เปิดแฟลชก็ไม่เป็นนะเนี่ยยายพินนะ เปิดอะไรไม่เป็นหรอกเนาะไม่ต้องเปิดหรอกเนาะ เอาตอนนี้ยายพินก็เลยเนี่ย เอามาผสมเพื่อเร่งดอกจ้ะ ก็ดูอีเหนายายพินเนี่ยใบใหญ่เปล่งเปล่งเปล่งเลยเนี่ย ยายพินไปบ้านอื่นบอนเขาออกดอกหมดเลยจ้ะบอนยายพินมัน มันโตไม่ทันน่ะจ้ะ ความงามมันไม่พอเนาะอันไหนสวยงามหน่อยยายพินก็เก็บขายไปหมดเนาะมันก็เลยไม่มีบอนใหญ่ใช่ไหมล่ะยายพินก็เลยว่าไปคัดบอนที่มันพอได้พอได้มาเอามาเร่งจ้ะ เร่งเพื่อให้เขามีดอกจ้ะเนี่ย ถ้าใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันจะเร่งให้มีดอกจ้ะเนี่ย และอันนี้คือบอนต้นที่ว่ายายพินซื้อพร้อมแม่พร้อมพร้อมฝักมาเพราะว่าลุงเขาบอกว่าบอนอ่ะถ้าจะมาผสมมาให้เอาบอนสี่พื้นเป็นตั้งแม่จ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือตั้งแม่เนี่ย เนี่ยบอนพื้นๆอย่างเงี้ยตั้งแม่แล้วก็บอนแปลกๆสีสวยๆเอามาป้ายจ้ะ เพราะว่าบอนอย่างที่เป็นบอนพื้นเมืองอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเจ้ากรุงไกเซอร์อย่างนี้หนาวเงี้ยเกสรเขาจะเยอะจ้ะ ความแข็งแรงเขาจะดีฝ่าจ้ะเนี่ย เห็นไหม เขาจะมีดอกแล้วเขาจะสวยแล้วก็ เกสรเขาก็จะแข็งแรงจ้ะ เหมาะสมที่จะเอามาผสมพันธุ์จ้ะผสมทำพันธุ์จ้ะ อย่างม่วงมงคลเนี่ย ม่วงมงคลก็ออกดอกดีนะจ๊ะเนี่ย บอกว่าถ้าบอนใบใบใบอย่างเงี้ยเนี่ย เอาบอนใบอย่างนี้ผสมกับอย่างเงี้ยแล้วมันจะออกมาเป็นใบยาวใบไผ่หมดเขาบอกถ้าเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราผสมก็ผสมกันอะไรเดี๋ยวมันจะเป็นใบไผ่หมดอันนี้เราก็เลยว่าเออเราอยากได้บอนบอนที่หลากหลายสีๆเนาะหลากเกสรหลากหลายยายพินก็เอามาผสม อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันนี้ผสมแค่นี้ก่อน เท้าหัสเดชะแข็งแรงดีจังเลย แล้วก็อันนี้ลูกไม้ ยายพินเอาลูกไม้ด้วยจ้ะยายพินจากที่ยายพินสังเกตมานะลูกไม้เพาะแล้วติดจ้ะเนี่ยสองเที่ยวแล้วยายพินเพาะติดดีจังเลยลูกไม้อะ พอมีดอกแล้วเกสรก็ผสมติดง่ายจ้ะ ติดง่ายกว่าบอนไทยเราจ้ะลูกไม้เนี่ย หรือว่าพื้นเพเขามาจากเม็ดก็ไม่รู้นะจ๊ะ นี่ ปานตะวันก็ออกดอกเที่ยวแล้วยายพินก็ผสมไม่ติดเนาะ นี่ก็เลยมาลองนะ เอาบอนที่ออกดอกเก่งๆมามาเร่งดอกเนาะ มันจะได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะแต่ยายพินก็ลองจ้ะ อีเหนางามสมบูรณ์แข็งแรงมาก อยากจะได้ลูกอีเหนาสวยๆอย่างเงี้ย ดูละ บอนง่ายๆอีเหนาฮกหลงเอามาผสมกันดูซิว่ามันจะติดไหม ยายพินก็พยายามสรรหาบอนลูกไม้สวยๆเนี่ย ลูกไม้แปลกๆซื้อมาเพื่อว่าจะให้ได้ดอกบอนสวยๆอะจ้ะแต่ตอนนี้มันจะมืดแล้วเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นสีสวยเนาะเนี่ย แต่นี้ยังจะมาเร่งเอาดอกไม่ได้หรอกจ้ะหัวเขายังไม่สมบูรณ์จ้ะ ยายพินก็สรรหาบอนแพงๆมาจ้ะ ซื้อมาเก็บไว้เพื่อว่าจะเอาเม็ดเขาผสมเอาเม็ด ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่ายายพินจะผสมจะรดน้ำแล้วจ้ะ